สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M7040 สภาพสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น M7040 ครับ ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทครับยางหน้าใหม่นะ ยางหลังก็พอได้ครับยางได้อีก2 ปีอยู่ครับ นี่ครับมีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังครับเป็นตาช้างทั้งคู่เลยนะครับนะสภาพสวยมากครับ ผานหลังเป็นผาน6ใบ26นะครับ สะดือก็ไม่มีรอยปั่นครับข้างหลังก็สวยครับนี่ครับ ตัวนี้รถเพิ่งตัดไฟแนนซ์มาหมาดๆเลยนะครับสภาพสวยมากเลย ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันนะครับนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่าน สตาร์ทแล้วขับดูครับ ครับสวยมากครับคันนี้ครับ ครับจะไปเลย หน้าไวครับ ด้านหลังครับหลังก็ไวครับไปเลยรถยังสวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับ 595,000 บาทครับ M7040 นะคันนี้ครับ วิ่งดีไม่มีหอนครับระวังรถด้วยนะ เดินหน้ามาอีกรอบนะครับ มาโอเค อ๋อคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ